ครับโอเคครับ
โอเคเนาะ
ครับผม
เริ่มเลยเข้าไปเลยเริ่มเลย
ครับ อ่า
อ่ะ
ได้เลยครับ
ครับผม
เดินทางมาถึง
ครับฝากพี่ๆด้วยนะครับฝากด้วยนะครับสวัสดีนะครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ด้วยครับ
เดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายแล้วอ่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้น
โอ้ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากครับผมก็แบบว่าคือ ตลอด สิบเอ็ด อี พี ที่ผ่านมาเนาะมันก็ผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะมากๆจนวันนี้มาถึงตอนสุดท้ายแล้วก็ยิ่งได้มาเจอกับพี่ๆน้องๆแฟนคลับทุกท่านด้วยคือแบบดีใจมากๆครับผมแล้วก็ ตื่นเต้นหวังว่าจะสนุกไปด้วยกันวันนี้ครับ
มันรู้สึกใจหายแปลกๆเพราะว่า
อืม
คือมันเหมือนมันเดินทางมาประมาณสามเดือนเนอะพี่แบบว่าสองสามเดือนแล้วรู้สึกว่าเราติดตามตลอดทุก
เออใช่
week อะไรเงี้ยครับพอจบปุ๊บก็ยังมาดูเทรนด์ดูอะไรตลอดเงี้ยแล้วก็
ใช่
พอมันมาถึง อี พี สุดท้ายก็เลยรู้สึกแบบว่าโหวงโหวง
อืม
โหวง
เราแบบในทุกวีคเราก็จะชอบแบบว่านัดกันวันศุกร์
ใช
อ่ะ
แบบว่าไปเออไปแบบปั่นเทรนนั่งดูด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
่
อาทิตย์ก่อนนั่งก็นั่งคุยกันก็บอกว่าเอ้ยมันจะไม่มีอีกแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบแอบอืมซึ่งนิดแบบเสียใจเออ
อืม
แต่
แต่แต่ว่าวันนี้มันก็มาพร้อมกับความปังที่โซเอากับความ
ครับผม
แฟนๆเนาะ
ก็ต้องขอขอบคุณ
เออ
ขอขอบคุณ
พี่น้องๆแฟนคลับทุกท่านครับผมขอบคุณมากๆครับ
คนทุกคนที่แบบสนับสนุนแล้วก็แบบว่าคอยผลักดันซีรีส์ของพวกเรามาโดยตลอดคอยแบบว่าช่วยปั่นเทรนด์ช่วยอะไรหลายอย่าง
ใช่ ครับผม
แต่ว่าวันนี้ก็คือ
ครับ
แต่ว่าวันนี้ก็คือ ไม่มีเหงาไม่ได้ดูกันแค่สองคนมีแฟนๆเต็มเลยยังไงซิ
อ่า ก็ดีใจดีใจดีใจที่ได้ดูไปพร้อมกันนะครับเพราะว่าตอนแรกที่เราดู
ตื่นดีใจ
premiere เนาะก็ไปดูพร้อมกันเหมือนกันวันนี้ตอนสุดท้ายแล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาดูพร้อมกันทุกคน
อ่า ใช่
อืม
เช่นกัน
แล้ว เตรียมเตรียมอย่างว่าตอนนี้ดูแล้วเสียงกรี๊ดสนั่นจะทำไงดีเออรีอง react
เขิน
เขิน
เขินครับเขิน
แฟนๆต้องเตรียมทิชชู่หรือว่าเตรียมติดบอกข้างๆดีคะ
ทั้งสองอย่าง
ทั้งสองอย่าง
หรือเปล่าไม่รู้ต้องติดตามวันนี้ครับ
เออ
ขมทำไมขมมากขมหรือเปล่าวันนี้ขมหรือหวาน
ตอนจบแล้ว
ตอนจบ
เออ
ตอน
แล้ว
ต้องหวานหวานหวานร้อยเกินร้อย
จบแล้ว ตอนจบแล้ว
แต่ล่าสุดกำลังเปิดประตูอยู่นะ
อ่าอันนี้ก็ไม่รู้ครับผม
อ่าก็ยังไม่รู้
เออมันแบบว่าอยู่เขาเรียกอะไรนะตอน อี พี สิบเอ็ดมันทิ้งปมไว้อยู่นะจะยัง
ใช่ก็
ครับ
ไงจะก้าวข้ามผ่านหรือจะย้อนกลับมา
ทิ้งไว้อยู่
ครับ
จุดเดิม
ก็ต้องรอติดตาม
ก็ต้องรอติดตามอาจจะแบบ
แต่วันนี้ถ้าใครไม่ได้ดูในโรงไม่เป็นไรเลยเพราะว่าเราสามารถดูได้ทาง ไอชี อี นะครับ
อ่
อ่
ผม
าแต่ถ้าใครในโลกก็คือจะได้มาเจอสองคนนี้ไง
า
ใช่
อ่า
เจอนอกจากเราสองคนนักแสดงท่านอื่นๆก็มากันครบเลยครับวันนี้
ใช่
อืม
ครบเลย
อืม
อบอุ่นดีมากวันนี้รู้สึกว่าแบบ
อบอุ่นอบอุ่นสนุก
ทั้งแฟนคลับทั้งนักแสดงทั้งเรื่องทีมงานก็มาดูกันด้วย
ใช่
อืม เราสองคนต้องเตรียมทิชชู่ไว้ในมือด้วยเหมือนกันไหมคะ
ครับผม
เราสองคน
เตรียมเตรียมเหมือนกันครับ
เออ
กลัวเหมือนกันกลัว
เช็ดเช็ดเหงื่อตอนนี้
เอาใช่เหรอ
อ่า
เริ่มแล้วนะเริ่มแล้วนะ
<laughs>
แล้วต้องมีหมอนด้วยหรือเปล่าแค่ในชู่แล้วต้องมีจิกหมอนหรือเปล่า
จิกเสื้อมันก็ได้ครับ <laughs> อ๋อ
จิก ไม่ได้ซาลียืนอยู่ตรงนี้
อ่า เตรียมบอกลาตัวละค
ครับ
อ่าแล้วเราสองคนล่ะ เราสองคนยังไงกับตัวละครสองตัวนี้
ก็ต้องส่งทั้งหมิงทั้งโจกลับเข้าสู่นิยายแล้วล่ะ
ส่งใช่จริงๆแล้วตอนตอนถ่ายเสร็จเราก็ส่งไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าพอกลับมาดูมันก็ผูกพัน
เออมันผูกพันผูกพัน
ใช่แต่อันนี้คือน่าจะแบบเป็นการส่งที่แบบจริงๆแล้ว
อืม
สำหรับเรื่องนี้ให้อะไรกับเราสองคนบ้างคะ
ความจริงก็ให้เยอะมากเลยครับให้เยอะมาก อย่างแรกน่าจะเป็นเรื่องของ skill แหละ skill ของการแสดงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าตัวละครนี้มันก็แบบดันบาร์เราให้สูงขึ้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ให้คือน่าจะดีใจที่ตัวละครได้ให้ความสุขกับคนดูทุกคน
เหมือนกันครับรู้สึกว่าหลายๆอย่างเลยแล้วก็ คือมันทำให้เราได้เจอทุกๆคนด้วยทำให้เราแบบได้รู้จักกันได้รู้จักกับทุกคนอะไรเงี้ยแค่นี้ก็แบบเป็นการให้ที่สำหรับผมมันก็มากมากมายจริงๆแล้วครับ
ครับ
ค่ะแต่ อย่างภูมิเนี่ยถือว่าแบบเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่แบบแทบจะพลิกชีวิตเราเลยไหม
ครับใช่ครับก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่แบบได้มาเล่นเป็นตัวหลักครั้งแรกเลยจริงๆเลยครับก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้เจอกับทุกคนมากกว่าได้เจอกับพี่เขาได้เจอกับทีมงานได้เจอกับแฟนคลับทุกๆคนได้เจอกับพี่ๆอะไรเงี้ยครับ
อืม
ทำให้แบบชีวิตภูมิแต่ก่อนมันก็ไม่ได้มีอะไรแบบนี้ก็รู้สึก ตื่นตื่นเต้นตื่นเต้นอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจครับอบอุ่นดีมันรู้สึกอบอุ่นครับ
ของอ้ำนะคะเป็นไงบ้างการเติบโตของภูมิในสายตาเราที่ผ่านกันมา
ดีใจดีใจเสมอเลยแล้วก็ดีใจที่เป็นน้องด้วยที่ที่แบบได้ได้มาเป็น
อืม
partner ร่วมกันก็รู้สึกว่าเรามีความคิดหรือว่ามี vision ที่คล้ายๆกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับพอพอแบบว่าพอได้ทำงานร่วมกันแล้วจริงๆมันแบบมัน flow มากมัน happy มากแล้วก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็ ในอนาคตต่อไปก็หวังว่าจะได้ร่วม
หวังว่าเหมือนกัน
อ่า
งานกัน
นั่นไงในอนาคตแหละยังไงในอนาคตต้อง
พูดแล้วนะพูดแล้วนะเออ
spoil นิดนึงนะคะ
เออมีอะไร
ในอนาคตเดี๋ยวปล่อยให้เป็นทางผู้บริหารเขา spoil แล้วกันครับผม
อ่า
เหงื่อ
เออมีทิชชู่ไหม
มีมีทิชชู่ไหมครับ
โอเคครับครับ
<laughs> หยดเป็นทาง
แสดงว่าอาจจะมี อี พี พิเศษ
แสดงว่าคุยไว้แล้วหรือเปล่า
ครับผม
ไม่รู้
มีคุยบ้างครับมีคุยบ้างครับ
อ่า
โอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
อ่า
อันนี้ด้วยกันนะขอบคุณครับ
อ่าฮะ
อ่ะแวะเช็ดเหงื่อแป๊บหนึ่งสัมภาษณ์พูดไปก่อน
เหงื่อออกขนาดนี้นี่คือยังไงคะกุมความลับไว้อยู่หรือว่าไง
อะไรนะครับ
เขา
กุมความลับอยู่หรือว่าไง
ขี้ร้อน
ขี้ร้อนครับขี้ร้อน
นึกนึกว่า
<laughs> ไม่ได้มีในอะแฝงครับ
นึกว่ากลัวหลุด spoil
เออจะหลุด spoil ไหมจริงๆแล้ว
เออ ถ้า ถ้าถ้าสมมุติว่าฝันที่เป็นจริง
อืมนะครับ
คือฝันที่เป็นจริงคือที่ชื่อมา
ก่อนที่เป็นจริงครับอันนี้
ถ้าถ้าฝันที่เป็นคือหมายถึงว่าฝันที่เป็นจริงของแฟนๆเนอะได้เล่นคู่กันอีกคือจะเป็นแนวไหนคะเนี่ยเออเพราะว่าอันนี้ก็คือครบรสอยู่นะ
ครับ โหเราคุยกันหลายหลายอย่างมากเลยอะครับ
ความจริงก็เออความจริงก็ได้ทุกแนวนะหมายถึงว่า
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่เข้ามาก็พร้อมพร้อมจะรับเสมอพร้อมรับทุกโอกาสที่เข้ามาเสมอครับผม
ใช่ครับ
จริงจริงๆแล้วอันเนี้ย อี พี สุดท้ายจริงหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรแบบ special special ไหม อ่ะอ่ะอ่ะ
ต้องรอติดตามในโรงต้องรอติดตามในโรง
ต้องรอติดตามกับในโรงครับ
มีลุ้น
แฟนๆคาดหวังแล้วนะ
ต้องรอติดตามในโรงครับเพราะว่าเดี๋ยว อันนี้เราจะให้เป็นหน้าที่ของทาง ซี อี โอ
อ่า
อ่
อ่า
ใช่
า
เพราะว่าเรา
เดี๋ยวเราโดนปรับ
เราใช่เดี๋ยวเราโดนปรับครับผม
เราโดนปรับ แต่ลุ้นได้
ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้นได้ครับลุ้นได้เลยครับ
นอกจากนี้อะค่ะ นอกจาก อาจจะมีความ special อี พี special หรืออะไรไม่รู้เนาะเราไม่รู้ มีอย่างอื่นอีกไหม
อย่างอื่นไม่ถึง
Special มีแน่นอน special มีแน่นอน
แฟนๆอินเตอร์ล่ะ จะมีโอกาสได้แบบว่าพบปะหมิงโจไหมนะ
เพิ่งจะประกาศวันนี้
เอาพูดพูดพูดไปเลยก็ได้ครับว่าเดี๋ยวเดี๋ยวทาง ทาง ซี อี โอ เขาจะขึ้นมาพูดเองครับผม อันนี้ก็อยากให้เราติดตามเราไปชมกันในโรงแล้วกันครับ
ให้เป็นหน้าที่ของท่าน ซี อี โอ
ใช่ครับผม
อ่ะงั้นหน้าที่ของเราสองคนนอกจากนี้แล้วแฟนๆหลังจากนี้แล้วเนาะงานอินเตอร์แล้วเขาสองคนจะเจอกัน
ก็ถ้ามีโอกาสก็เจอกันในงานตามงาน
ทำงานครับผม
ใช่ครับ
ในรายการ
ในรายการอัพภูมิพักด้วยครับผม
ในรายการอาภูมิพัฒน์ด้วยใช่ครับ
ครับฝากด้วยครับ
ก็ยังมีต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมยังจะจับมือน้องพาไป
ก็ยังทำอยู่ครับ ยังทำอยู่ครับ
อ่าฮะ
บางทีต้องให้น้องจับมือเราไปมากกว่าฮะ
เออเออ
จับจับมือยังไงนะจับมือยังไงนะ จับมือยังไงนะ
อ่ะจับมือเลย
จับมือ
เออ
จับมือ
เอาฝากดีไหม
ครับผม
ครับ
ฝากให้แฟนๆติดตามพวกเราแล้วก็ติดตามวันนี้ค่ะรับรองว่าพิเศษแน่
ครับผมก็ฝากติดตาม My Stand In ตัวนายตัวแทนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ถ้าใครไม่ได้มาก็ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าเราสามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง
รับชมย้อนหลัง
iQIYI นะครับแล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ คิว ดอท คอม นะครับผมก็สามารถเข้าไปดูในนั้นได้ ใครดูแล้วก็ดูอีกได้
ใช่
หรือว่าใครที่ยังไม่มีโอกาสได้ดูก็เข้าไปดูได้เช่นกันครับผมก็
อ่าใครที่แบบว่ามีเพื่อนๆที่อยากแนะนำซีรีส์ดีๆเรื่องหนึ่งก็สามารถแนะนำได้นะครับมาเป็นตัวนายตัวแทน
ครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์น้ำดี <laughs> ติดขมซีรีส์ติดขม
ติดผม
แต่ว่าก็
ติดผมหนักผมปัด
ติดขมหนักติดขมหนัก
ๆผมหนักมาก
ครับผมแต่ว่าก็เชื่อว่าทุกคนจะได้สนุกไปกับทุกตัวละครในเรื่องเรื่องนี้ด้วยครับผม
ใช่
อ่ะก็ก่อนสุดท้ายเนอะขอถามว่าเออมันมีแบบว่าไหนๆก็เดินทางมาเกือบสุดท้ายแล้ว มีซีนไหนเป็นพิเศษที่แบบว่าอยากให้แฟนๆย้อนกลับไปดูอีกทีหนึ่งบ้าง ของแต่ละคนขอซีนเดียว
ครับผมดูทุกซีนเลยครับ
อืม
ดูทุกซีนเลยครับตั้งแต่ อี พี หนึ่งจน อี พี สิบสองเลยครับผม
ห้ามพลาด
ห้ามพลาดเลย
จะได้จะได้ด่าหมิงต่อนะ
ใช่
ครับผม
ดูตั้งแต่ อี พี หนึ่งครับให้ดูแค่แบบช่วง อี พี หนึ่งแรกๆก็ได้เพราะว่าดูแล้วเชื่อว่าจะติดแน่นอนเพราะว่ามันสนุก
อ่ะขอแค่เริ่ม อี พี หนึ่งขอแค่เริ่ม
ใช่ครับ
อี พี หนึ่งครับผม
โอเค โอเคเนาะโอเคจ้า
ครับ ขอบคุณ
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 ครับขอบคุณนะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ครับพี่ๆขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไปนะขอถ่ายรูป